ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมพระหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นชนะจนมงคล100 ปี เป็นพระปี64นะครับ แท้ทันนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมเหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อ 1K นะครับ เนื้อ 1K นะครับ หลังจะเป็นไก่นะครับ เลขโค้ด71นะครับเหรียญนี้ ต่อไปครับอัปปาก้าซาตินนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้หลังมาสเตอร์พีซลงยาไก่นะครับ เลขโค้ด93นะครับ ครับองค์นี้ทองทิพย์นะครับทองทิพย์ซาตินนะครับลงยานะครับ เลขโค้ด13นะครับ องค์นี้นะครับเป็นอัปปาก้านะครับซาตินนะครับหน้ากากชุบทองนะครับ ลงยาแดงนะครับ มี2องค์นะครับ องค์นี้อันนี้เลขโค้ด17นะครับ นะครับ17นะครับ อีกองค์หนึ่งก็17นะครับ นะครับเป็นยาแดงนะครับ นี่ครับ องค์หนึ่งเลขโค้ด97นะครับ นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้นะครับผม